เต็มตาหมอกกอกจ้ะพี่น้องสองดอกจ้า อุ้ย สี่ดอกแล้วจ้ะน่า อุ้ย เมื่อวานบ่ได้เนาะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ
สวยจ้ะ
เกือบว่างามกว่าหมู่แล้วครับ
ใส่ใหญ่จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่9กันยายน2567จ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องเลาะป่าคือเก่าจ้ะพิกัด
ป่าหนองเม็กครับพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
กะฝนบ่ตกสองมื้อเลยเนาะ
ครับผมเมื่อวานก็นำเบิ่งเฮ็ดแล้วครับพี่น้องพาไปหามาค่ายเขากับบ่เป็นเนาะคู่น้อยนั่นครับพี่น้องเป็นบางกกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ มื้อนี้ก็มาเลาะป่าคือเก่าจ้ะพี่น้องก็ไปลุ้นไปชมนำเฮาสองคนจ้าสิโศกสิหมานบ่จ้าสิได้เก็บเห็ดอีหยังแน่จ้าหลังจาก
เพราะว่าเมื่อวานสีคือๆเนาะคือเพิ่นสิออกนี่ครับเฮาหักเข้าซ้ายครับพี่น้อง
จ้ะ จ้าไปกัน
ลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้ครับพี่น้อง
ไปกันเลยจ้า
นะครับ
จุ่มแรกแหกหมานจ้าก่อแดงจ้ะ จุ่มที่สองจ้ะ ขาลายเลือดจ้า โอ้ โหแดงหอดขาจ้ะพี่น้อง มาโหมใหม่เด้อจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มที่สองจ้ะ จุ่มที่สามจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตกสองมื้อจ้ะ อ้าวก็เป็นจังสีเนาะ อู้บ่ได้ดอกอะ
บ่ได้ นั่นดิแม่งาม
โอ้ถ้าจังสีได้ ตัวแดงจ้า งาแล้วจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ถือแทะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า ผมนี่เห็นสองดอกเด้อจ้ะ นี่จ้าดอกที่สอง อุ้ยแฟดได้
อืม
นี่ มีดอกหน่อย น่า
อยู่ทางนี้บ่เห็น
สวยๆจ้า จุ่มหนึ่งจ้า ใบตองปกไว้ อุ้ย สวยจ้า อุ้ย บ่มีหมองตีเลยจ้ะ เอาลุ้นนำเฮาสองคนคือเก่าจ้า ดอกหนึ่งจ้า มาโฮมนี่จ้ะพี่น้องพอสองดอกเด้อจ้ะ จูมทั้งนั้นเลยพี่อ้ายน้ำมา เมื่อวานบ่ได้เนาะโฮมนี่เนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ได้จ้ะ อุ้ย อ่อนซ่อนขาแห้งจ้า สะสมไปเรื่อยๆจ้า จุ่มหนึ่งจ้า บ่ทันเห็นบานเนาะไอ้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม โซนนี้กำลังเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยพี่น้องอีกดอกจ้า โฮมนี่สี่ดอกแล้วจ้ะ โอ้เกิดในเฟิร์นเลยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า สวยจ้ะ เห็ดส่วนมากสิมีแต่ใส่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ ใส่จูมจ้ะพี่น้องโอ้โฮมนี่คือดอกหน่อยแท้เนาะ แดงหลังซ้ำจ้ะ
จุ่มหันกันบ้านก็สิซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาหมูเพิ่นจ้า สองจ้าเห็นอีกอยู่ได้ออ้ายสอง อู้เห็ดกำลังเกิดจ้ะพี่น้องพุ่มนี่ ดอกที่สี่จ้ะ กำลังเกิดกำลังเกิดจ้ะ พุ่มนี่สี่ดอกจ้า
นี่อีกดอกหนึ่งครับ
อุ้ย แดงจึงคืงจ้ะพี่น้อง อุ้ยแดงจึงคืงจ้ะ ขากะสวยจ้ะ แดงจึงคืงอีกจ้า ฝนมาห้ำเพิ่นจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า อุ้ยมักตอนดึงขานี่ละจ้า โคนนี่ ดอกหนึ่งจ้า สะสมกันเรื่อยๆจ้า เกิดกอแดงเด้อจ้าพี่น้อง แม่งเป็นแทอันแดงออกเนาะ
แนวแสบเบิดไปเลยเนาะ
แม่นจ้า
<laughs> อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
โอ้ยจะเก็บมาส่วนทางนี้ดอกนี้เนาะ
ครับผม
ใหญ่กว่าหมู่จ้ะ
สีสมๆแน่แล้วครับ
แม่นจ้ะ
ส้มกระต่ายอีกทีนึงครับ คือเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ดอกบ่ทันใหญ่แห้งครับพี่น้อง
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
มื้อนี้ส่วนมาก
จุ่มนี่
ใส่นี้เลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ จักดอก ตัวนี้สองดอกโอ้
โอ้
ย หาจ้ะพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยเนาะ
จัดเลย
โอ้ย ให้แม่นดอกใหญ่นี่โอ้ยแม่นสิเป็นตะเบิงจ้ะ อู้เสียงหักขาโอ้จะแม่นมวน โอ้ย มองเลยจ้ะ โอ้ย ใส่เดียวกันเลยจ้า ส่วนมากก็สิเป็นใส่นี่จ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้า ดอกหนึ่งจ้า
เห็ดกออยู่บ่ล่ะ
เห็ดกออยู่จ้า อุ้ยแดงจึงเครื่องจ้ะ อุ้ยเป็นมันลุยเด้ อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สวยๆจ้า ขาลายเลือดจ้า ดอกที่สองจ้ะพี่น้องของมือจ้ะ โอ้ย ดอกจ้า ขาลายเลือด
แนมเห็นแต่ไกลเลยครับพี่น้อง
สวยจ้ะ
ออกทางได้เนาะ
เอาครั้งนี้ก็ได้เบิด อ้าว งามเองเนาะ
เอา เกือบว่างามกว่าหมู่แล้วครับ
อู้ ใส่ใหญ่จ้ะ
พีดหมูเนาะใส่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
สวยคือกันจ้ะ อ๋อ หันใส่ซ้ำนี้เนาะ
ครับผม มันมีแต่ออกใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ บ่ว่าแต่หอยเนาะแม่งกระแทะจ้ะ ขาวดินจ้ะ แข็งดีจ้ะพี่น้องฝนบ่ห้ำเพิ่นจ้ะ
ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ก็ส่งคืออยู่ครับ แต่คมได้สิออกบ่ออกแล้วครับ แม่ปะมิ
ตัวรีบตัวนั้นเลย
ครับผม นี่ บ่ใหญ่แห้งครับ
เป็นบางโฮมจ้ะพี่น้อง จุ่มหนึ่งจ้ะ มีแต่จุ่มๆจ้ะมื้อนี้
หนทางยังอีกยาวไกลครับพี่น้อง หลุดน้องกันเรื่อยๆครับ เบิ่งครับพี่น้อง
โฮมนี่จ้ะ
<laughs>
แม่ปามีมาก่อนเนาะอายไปเอารถจ้ะ
เอามาสด
เฮ็ดเกิดใหม่จ้ะพี่น้อง
ถ้าเห็นแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่แล้วครับป้าไว้3มื้อเพิ่นครับ
แม่นจ้ะจักว่าเป็นจังไดเนาะปกไว้แห้งบ่ใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง
คันได้ปกแห้งจังครับ
พี่อะ
เอาจัดเลย
รู้สึกว่าปกจนลืมข้าวจ้ะ เพิ่นบ่ใหญ่
แต่ว่าก็บ่เปื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่คือเห็ดอื่นครับพี่น้อง แต่ว่าคันประเภทเห็ดเผิงนี่
เพิ่นอ้าย
ประเภทเห็ดเผิงนี่เปื่อยครับ
เฮาเคยปกเฮ็ดเผิงดำไว้เนาะ
ครับผม เอาผมนี่เขามาก็พอเลยครับพี่น้อง
มาห่มใหม่จ้ะพี่น้อง โอ้ยถึกแบงอ้าย
ยังสวยอยู่ครับ พี่อีกดอกหนึ่งไหมป้ามิ
อุ้ยแดงครึ่งๆเนาะ แดงครึ่งๆจ้า มื้อนี้เฮ็ดมีแต่ใส่จูมจ้ะ ลมมาจังเห็นจ้ะพี่น้อง
ย่างมาหากระตายจึงเห็นเนาะ
แม่นจ้ะ สามดอกจ้า เกี่ยวไปโง่มา
จน สิย่างออกเลยครับพี่น้องผมเดียวกันเนาะ
จ้ะ สี่ดอกจ้ะห่มนี่
เอามาเบิ่งโฮมนี่ครับพี่น้อง เมื่อวานได้2ดอกคนละสีครับ จะได้มัน
มื้อนี้
เย็นบ่
มื้อนี้คือบ่ทันเห็นอยู่ บ่ได้ออกทุกคมแล้วเนาะ
เห็นแดงแต่ไกลเลยครับพี่น้อง
แม่ปามีก็ได้มาเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เออดอกนี้ ก็แดงคือกันจ้ะแต่ว่าหักบ่ใหญ่เท่าห่มนี่เนาะ
ครับผม
จุ่มนึงจ้ะ โอ้ยเขาโครงการ
ผมนี่เมื่อวานได้ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าสิเอา2ดอก ดอกที่2หน่อยครับบ่เห็นมาได้มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้า เสียไปครึ่งหนึ่งบ่เป็นหยังก็แดงคือกันจ้ะ
มีรุ่นนี้แล้วครับหลายพี่น้อง พอดีเนาะ
จ้ะอุ้ยอ้ายเบิ่งเห็นแต่ดอกขาเพิ่นอยู่เลยจ้ะพี่อีกดอกหนึง
อุ้ย ได้ละ
นี่เด้
โอ้
สองดอกจ้า ดอกสามจ้ะหุ่มนี่ ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นบ่ได้แล้วนี่ อุ้ย โอ้ย
ยังงามอยู่ครับ
ขาวดินจ้า ขาวดินจ้า โอ้ดอกแข็งดีจ้ะพี่น้อง แกงแสบคือกันเด้อจ้ะ ดอกนี้บ่ได้จ้ะพี่อ้ายมาเอาพี่ แกงสิเฮ็ดก่อนนี่ก็เป็นสีเดียวกันเลยจ้ะออกแดงเลยจ้า สวยๆจ้า พี่อีกดอกนึง โอ้สามผลจ้ะ กำลังเห็นเนาะ บ่เห็นหึงเลยจ้ะ พี่อีก ได้แต่ดอกขาถือแทะจ้ะ ปวกสิกินเลย เอาออกจากขาวดินมาก็แดงจ้ะบัดนี้ แดงจึ้งครึ่ง หน่อยแต่คุณภาพเด้อจ้ะ กอแดงจ้า อุ้ย ดอกหนึ่งจ้ะ กอแดง
วันก็ได้สองเนาะ
จ้ะมื้อนี้ก็ได้
เห็นคนละดอกครับผม
มื้อนี้ก็ได้สองจ้ะ ทอทุนบ่อ้าย
ทอทุนเลย กำไร <laughs>
<laughs> บ่แม่นแดงติละอ้าย โอ้สวยจ้ะแข็งดีแฮงจ้ะพี่น้อง ได้กำไรแล้วจ้ะพี่น้อง
เข้ามาเบิ่งโฮมนี้ครับพี่น้อง หาคนละทาง โอ้กำลังสิว่าสิได้เอิ่นบ่น้อ
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
<laughs>
นี่
อ๋อ
สวยจ้ะ
แดงโพครับพี่น้อง
โอ้ อุ้ย
ขาเนาะ
เป็นตาอ่อนซ้อนแห้งจ้า เป็นสีอ้าย
สีขาวบ่
สีขาวจ้ะ ขาวก็เก็บจ้า
ใครกลัวมือว่านอยู่ดอกครับพี่น้อง ว่านบ่ได้พ่อดอกครับในนี้เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้เริ่มเห็นลายครับพี่น้อง
มีดอกหน่อยนำอยู่จ้ะ เมื่อวานเราคือบ่เห็นล่ะ
โอ้ก็ยังหน่อยนี่ละ จากขาวก็มาเป็นแดงครับพี่น้องแต่ว่า
แดงหยังอ้าย
บ่แม่นแดงกอเนาะ แดงหน่อย
แดง แดงหน่อยเนาะ ขาวลายเลือดจ้า หลังเขียวจ้า ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ โอ้ยบ่ได้อะ ขาวดินจ้า โอ้สวยจ้า จูมจ้า โอ้ออกเป็นหมู่จ้ะพี่น้อง
หมูห่างๆซ้ำได้เก็บเทื่อละดอกให้เบิ่งนี่แหละครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
<laughs> แต่ว่าก็ยังไข่เนาะ
แม่นจ้ะ
เริ่มเห็นแล้วครับพี่น้อง ได้ดอกหนึ่ง
สอง สาม ทานเลยไหว
ทานครับ
โอ้ยสวยอยู่จ้ะ เปลี่ยนสีจ้า เปลี่ยนมาเป็นสีแดงจ้ะสองดอกจ้ะ พี่ดอกนี้ก็สวยจ้ะ ว้าขาวดินมันนี่เริ่มเห็นจ้ะพี่น้อง บ่ได้จ้ะ เพิ่งดำจ้า ดอกแรกของมือจ้ะโอ้ยสวยอยู่จ้ะ แข็งดีจ้ะเฮ็ดสนิทนี่
แต่เบิ่งเฮ็ดผึ่งดำกับเฮ็ดผึ่งข้ามครับพี่น้อง มาเมื่อวานได้ดอกหนึ่งครับเฮ็ดผึ่งข้าม บ่ทันเห็นดอกครับ อยากให้พี่น้องได้ฟังเสียงนกครับพี่น้อง
นี่ได้
ห่วย
สิว่าบ่ได้เห็น
บ่ทันเห็นตัว
นี่เพิ่งดำจ้า
ออกอยู่หักบนนาเนาะ
จ้ะสวยอยู่จ้ะ
อ อกห่างๆครับ ข้าฟังแต่เสียงนกพี่น้อง
<laughs> บ่ได้หาเห็ดดอก
<laughs> ฮะเข้าไปตามเห็ดกอคือเก่าพุ่นแล้วเนาะ
นะ
ออกอยู่ครับหากบ่เป็นตาน้ำครับพี่น้อง ไว้ใส่เห็ดกอคือเก่าครับ ว่าสิเข้ามาเบิ่งเห็ดกอพอเห็ดนาแลครับพี่น้อง
พอกระเก็บจ้าสวย พุ่นอีกดอกนึงจ้า เอาเห็นไหม
เห็นอยู่
โอ้ย ได้แต่ดอกจ้า
อีกดอกหนึ่งครับ
สาวแหล่จ้า
เอาเห็ดหยังก็เก็บไป นำแล้วพี่น้อง บ่ทันหอนเนาะผมเห็ดก่อเนาะ
แกงเส จ้ะแกงแสบเบิดจ้ะอุ้ยสวยจ้ะ โอ้บ่แม่นเรื่องซื่อๆอ้าว
อยู่ในผมเห็ดนาแลนี่แหละครับพี่น้อง
ดอกเห็ดเผิงข้ามจ้ะก็ออกใหม่จ้ะพี่น้อง อุ้ยสวยจ้ะ สองดอกจ้าอุ้ย อ้าวสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พอเผิงดำเผิงข้ามเนาะ
ครับผม ถึงข้ามก็ซองเบิ่งหลายห่มอยู่ครับพี่น้องกำลังเห็นสองดอกเนาะ ลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องมีเห็ดหยังออกใหม่แน่บ่ เอาผมเห็ด กอคือเก่าครับพี่น้อง
พอแล้วจ้า กอแดงแกงหวานเฮาจ้ะ
อ๋อผมข้ามอีกครับ
เผิงข้ามจ้า ดอกที่สามเนาะ
คนละคมครับพี่น้อง
มื้อนี้เห็ดเผิงก็ได้เก็บเห็ดดอกก็ได้เก็บจ้ะ ขาลายเลือด
เห็ดกอก็ยังคือเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดนาแลครับพี่น้อง อ้าวดินเริ่มมาดแล้วครับพี่น้อง ฝนบ่ตกใส่ เห็นหลากหลายเลยเนาะ
แม่นจ้ะ นาแลจ้า จุ่มหนึ่งจ้า
แม่นบ่ทางนั้น
อุ้ยแม่นแม่นอ้าย
เก็บมันก็
อุ้ยสวยอยู่เด้ นี่ดอกสวย
บางเทื่อก็เข้ายากครับพี่น้อง
ดอกนี้ก็แข็งอยู่เด้อจ้ะ มามา นั่น ดอกที่สี่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องอ้าว
เอาสิเลือกน้ำเฮ็ดหยังล่ะบัด
น้ำทั้งสอง
<laughs> เอาดีอยู่เนาะ
เฮ็ดอันนี้ก็แสบเด้อจ้ะ มาบานนี้
หมุนหมุนใหญ่เลยครับพี่น้อง
เอาสิน้ำเฮ็ดหยังบุย
เออ
ใหญ่กว่าหมู่จ้ะพี่น้องตั้งแต่เก็บมาของมื้อนี้เนาะ อุ้ย
งามครับพี่น้อง
ปาด ชึบ สวยจ้ะเป็นขาขาวๆ โอ้ยหมากอ
<laughs>
อ้าว เพิ่งข้ามจ้ะพี่น้อง เท่ละไอ้ โกนบ่
ขาบ่อยากดีเนาะ
โอ้ยนั่นได้แล้ว ขาลายเลือดจ้า
คาดว่าชนิดต่อไปแล้วครับพี่น้อง
ผลข้ามจ้า
เห็นบ่ทันหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
คนนี้ครับดอกน้อยๆ
<laughs> สมซื่อปะขากูโอ้ดอกนี้บ่ได้อะ
เอาบ่ได้ก็เอาซ้ำได้ละ
สองดอกเที่ยงจ้ะพี่น้อง
พอที่แรกบุ้ยนี่ครับพี่
แน่ ขาลายเลือดจ้า โอ้ย
สวยเนาะ
สวยจ้า
ดีดอกหนึ่งแม่ป้อม
ไหน
เห็นไหมเห็นไหม
ขาลายเลือดจ้ะสวยจ้ะ กอแดงจ้ะถือว่าออกใหม่เด้อจ้ะ เป็นแปลนจ้า
มานำกันแน่แยกกันไปแน่ครับพี่น้อง ขอไม้เฮ็ดกออีกไม้หนึ่งเนาะครับขามฝากมาครับพี่น้องมัน จะได้เนี่ย เห็นแล้วพี่น้อง แต่ละ นี่ครับพี่น้อง งามอยู่เนาะ
จ้ะ อยู่หลีลับให้ จุ่มหนึ่งจ้า
ยางจนหวาครับพี่น้อง จังคอยเห็นดอกหนึ่งเนาะ เอาก็สิเลาะเบิ่งอีกจักข้าวแล้วครับพี่น้อง บ่มีลายจังไดก็สิออก กลับบ้านเลยแล้วเนาะ สรุป ผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับเอาลุ้นน้ำกันเรื่อยๆอีกจักข้าวครับพี่น้อง แต่ละโซนก็ ความซุ่มอาจสิบ่คือกันครับพี่น้อง เฮ็ดแต่ละมือก็ขาดเดาบ่ได้ครับ เมื่อวานเฮาก็บ่ได้ปานใดครับแต่ว่ามื้อนี้ ยังได้ เกือบเบิดซุเฮ็ดครับ โอ้นี่เด้นี่นี่ นี่ไง เจอแล้ว
บ่ได้ไปเฮ็ดละโงกมัน <laughs> โอ้สวยอยู่จ้า งาม
งามเนาะ
จ้า
มีหมู่เพิ่นบ่
หาเบิ่งสิตาดี
บ่ดีอีกคือกันแท้ มันมีก็บ่ยากหรอกครับ
ดีอยู่บ่ได้กิน
มีก็เห็ดแพร่แว่แล้วแหละ เอาไปห่มใหม่ครับ
มื้อนี้เห็ดกอบ่ได้บานเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ แต่งามๆครับพี่น้อง ผมก็มาเบิ่งห่มนี่ครับ เอาถ้าบ่มีจังไดก็คอยไปสรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับพี่น้อง เบิ่งห่มนี่เป็นห่มสุดท้ายครับ พี่น้องมาขุดมันบ่ เอาสรุปว่าบ่มีเนาะครับ เอาไปสรุปผลงานกับแม่ป้ามีครับ ครับผมก็นั่งถ่ายคือเก่าแล้วครับ มีรอยยิ้มครับมื้อนี้
มื้อนี้หมานจ้ะพี่น้องก็ได้เก็บเห็ดหลากหลายชนิดขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาจ้ะมื้อนี้พี่น้องเต็มกระตาหมอกกอกจ้า
มื้อนี้ก็สีสวยแน่ครับพี่น้องตะเปาะตะแปะครับ
กอแดงเฮานี่ก็ยังมาทานคือเก่าจ้ะมื้อนี้ได้เพิ่มมาก็คือเผิ้งข้ามได้เนาะ
ครับผม
เผิ้งข้ามแล้วก็เผิ้งดำจ้ะพี่น้องหนาแลขาวดินจ้ะ
เผิ้งขาลายครับ
หลังเขียวจ้ะแล้วก็เผิ้งขาลายเนาะ
ครับผม
มีแต่ดอกงามๆจ้ะเห็ดมื้อนี้
อ้าวดอกบานบ่หลายครับมื้อนี้มีแต่กำลังพอดีเนาะ
แม่นจ้า
ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมือหมานอีกมือหนึ่งของเฮาครับพี่น้องหลังจากที่บ่หมานมาเฮิงเติบครับ
จ้ะมื้อนี้ก็พอเห็ดหลากหลายชนิดขึ้นมาเรื่อยจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้ออกทุกหม่องทุกไม้เนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็ถือว่าเขาก่อนหมู่หน่อยเนาะ
ครับ
เมื่อวานเฮามาสายจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้เต็มตาหมอกกอกจ้ะพี่น้องเห็ดขาวดินก็ถือว่าได้เก็บหลายเติมเนาะ
ครับผมเห็นเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้องครับออกบ่หลายแห้งเนาะ
จ้า
ซ้ำกันกับเห็ดอื่นๆล่ะครับ
ฝนก็บ่ตกสองมื้อจ้ะพี่น้องอยู่ป่าเห็ดพิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้ก็วันที่9กันยายน2567จ้ะพี่น้องผลงานของเฮาสองคนสาวยุ้ยบ่าวในจ้ะมื้อนี้ยิ้มเปื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า